สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง ภูมิใจเสนอ เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง เรื่องการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการกลับภูมิลำเนาเดิม กรณีเกษียณอายุราชการ ตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ พ.ศ. 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้กำหนดการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของข้าราชการ และลูกจ้างประจำไว้ ตามมาตรา 4 ภูมิลำเนาเดิมหมายถึง ท้องที่ที่เริ่มรับราชการ กลับเข้ารับราชการใหม่ หรือได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายแล้วแต่กรณี และในมาตรา 42 การเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม หมายถึงการเดินทางกลับภูมิลำเนาของผู้เดินทางไปราชการประจำในกรณีที่ออกจากราชการ หรือถูกสั่งพักราชการ ตามมาตรา 4 บุคคลในครอบครัวหมายถึง บุคคลซึ่งอยู่ในอุปการะและร่วมอาศัยอยู่กับผู้เดินทางไปราชการ มีดังต่อไปนี้ 1. คู่สมรส 2. บุตร 3. บิดามารดาของผู้เดินทางและหรือบิดามารดาของคู่สมรส 4. ผู้ติดตาม เมื่อข้าราชการหรือลูกจ้างประจำออกจากราชการ เนื่องจากเกษียณอายุ มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขว่าบุคคลที่จะสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ คือตนเองและบุคคลในครอบครัว ส่วนค่าใช้จ่ายที่สามารถเบิกได้ ได้แก่ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ และค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัว ทั้งนี้จะต้องเป็นไปตามอัตราสำหรับตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณ สำหรับระยะเวลาในการเดินทางและขนย้ายกำหนดไว้ภายใน 180 วัน นับแต่วันที่เกษียณอายุ หากเกินต้องได้รับความตกลงจากกระทรวงการคลัง ยกตัวอย่างเช่น นายก เกษียณอายุวันที่ 1 ตุลาคม 2565 สิทธิที่จะเบิกค่าใช้จ่ายจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 29 มีนาคม 2566 หากเบิกหลังจากวันดังกล่าว ต้องได้รับความตกลงจากกระทรวงการคลัง และถ้าหากจะขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปท้องที่อื่น ก็สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ แต่ต้องไม่สูงกว่าภูมิลำเนาเดิม และต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ซึ่งดำรงตำแหน่งอธิบดีขึ้นไป หรือตำแหน่งที่เทียบเท่าสำหรับราชการบริหารส่วนกลาง หรือผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับราชการบริหารส่วนภูมิภาค เรามาดูตัวอย่างของข้าราชการรายนี้กันนะคะ นางเอ็มออนเดิมเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกที่สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง และเกษียณอายุราชการในระดับชำนาญการพิเศษ ที่สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ดังนั้นจังหวัดอ่างทองจึงเป็นภูมิลำเนาเดิมของนางเอ็มออน และถ้านางเอ็มออนจะเบิกค่าใช้จ่าย ก็จะต้องเบิกได้ไม่เกินในอัตราจังหวัดขอนแก่นถึงจังหวัดอ่างทอง หากนางเอ็มออนประสงค์ที่จะเดินทางกลับบ้านพักที่เชียงใหม่ ก็ต้องได้รับอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ก่อน โดยจะเบิกค่าใช้จ่ายได้ ก็ไม่เกินระยะทางจากจังหวัดขอนแก่นถึงจังหวัดอ่างทอง สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ